สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตียูบีไบค์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการขี่เจ้ารถจักรยานไฟฟ้าสามล้อนะครับ ว่า ขี่ยังไงใช้อุปกรณ์ยังไงนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้รถจักรยานยนต์เอ้ยไม่ใช่รถจักรยานไฟฟ้าสามล้อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้ฟังนะครับ ตามมาเลยครับผม เบื้องต้นนะครับ ปกติรถจักรยาน ไฟฟ้าสามล้อนะครับ จะนั่งได้ทั้งหมด สามที่นั่งนะครับ มีเบาะใหญ่เบาะกลางแล้วก็ เบาะเล็กสำหรับตัวเล็กๆนะครับ นั่งตรงนี้ได้นะครับ ก็คือสามคนนะครับอ่าคราวนี้เรามาเริ่ม เริ่มที่ อุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับ ปกติ มันก็จะมีในส่วนของ คันเร่งนะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือ นะครับ ตรงปุ่มด้านล่างตัว D กับตัว R นะครับจะสังเกตนะครับ ตัว D กับตัว R อ่ะเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ให้ดูก่อนนะครับ อ่าพอเราเปิดสวิตช์นะครับ หน้าปัดนะครับของรุ่นนี้เป็นดิจิตอลนะครับ จะมีไฟโชว์ปริมาณแบตเตอรี่นะครับอ่าอันนี้คือแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่นะครับอ่าแล้วก็มีความเร็วนะครับ มีความเร็ว ถัดมาทางด้านขวามือนะครับ อันนี้เบรกนะครับ เบรก เบรกหลังแล้วก็ เบรก อันนี้เบรกหน้า อันนี้เบรกหลังนะครับ แล้วก็เบรกเท้านะครับสำหรับ ผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่ที่ชอบอชอบเบรกตรงนี้ได้นะครับ สามล้อจักรยานไฟฟ้าสามล้อจะมีเบรกด้วยกันสามจุดนะครับ เสร็จแล้วถัดมานะครับ ปุ่มควบคุมนะครับ จะสังเกตว่าจะมีปุ่มด้านบนเป็นตัว D ตัว D นี้ก็คือเดินหน้านะครับเดินหน้านี่ฮะมีคันเร่งเดินหน้านะครับ ส่วนตัว R เวลาเปิดนะครับ จะมีเสียงสัญญาณนะครับ อันนี้คือถอยหลังปิดคันเร่งรถก็จะถอยหลังนะครับ นะครับ ถัดลงมา ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ในความเร็วนะครับ ความเร็วระดับหนึ่งนะครับ ความเร็วระดับสองนะครับ ก็จะแรงขึ้นมานะครับ ระดับปานกลางนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดระดับสามนะครับอ่าฮะ เวลาใช้ความเร็วนะครับ แนะนำให้ใช้ ไล่ระดับนะครับ จาก ต่ำสุดไปกลางแล้วก็ไปสูงสุดนะครับ เวลาลดก็เหมือนเดิมนะครับ ลดจากสูงสุดลงมาตรงกลางแล้วก็ ต่ำสุดนะครับ อย่าพยายามเปลี่ยนเป็นความเร็วสูงสุดเลยทันทีนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ระบบ จ่ายไฟระบบ ของรถจักรยานสามล้อ เสื่อมคุณภาพลงเร็วนะครับนะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายมือ ด้านบนสุดนะครับ อันนี้จะเป็นไฟด้านหน้านะครับ พอเราเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่าไฟด้านหน้าก็จะสว่างขึ้นมานะครับปิดไฟนะครับ อ่าฮะแล้วก็ถัดมานะครับเป็นปุ่มไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับมีสัญญาณ เลี้ยวขวานะครับมีสัญญาณเสียงไฟนะครับ แล้วก็ ข้างล่าง เป็นปุ่มแตรนะครับบีบแตรนะครับอ่าอุปกรณ์หลักๆของรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อ้อเนี่ยมีสำหรับ ใส่โทรศัพท์มือถือให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เท่นะใส่สำหรับที่สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็มีกระจกมองข้างนะครับในส่วนของ เบรกมือนะครับเบรกมือมันจะมีปุ่มสำหรับ ล็อกเบรกด้วยนะครับปุ่มตรงนี้นะครับคือเรา กำเบรกแล้วก็กดปุ่มลงมานะครับกดปุ่มเนี้ยนะครับเห็นไหมมันจะล็อกเบรกนะครับกรณีเราจอดอยู่ที่ลาดชันนะครับเราก็สามารถล็อกได้นะครับเวลาเราคลายล็อกแล้วก็แค่บีบ บีบ คันเบรกเข้าไปแค่นั้นเองนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับมีที่ล็อกสองด้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ของ รถจักรยานไฟฟ้าสามล้อนะครับคราวนี้ เรามาดูการ ปรับที่นั่งนะครับ รถจักรยานไฟฟ้าสามล้อสามารถปรับที่นั่งได้นะครับ จากหนึ่งที่นั่ง เป็นสองเป็นสามที่นั่งนะครับวิธีการปรับนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีปุ่มอยู่บริเวณด้าน ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวต้องใช้เท้าเหยียบนะครับผมขออนุญาตใช้เท้าเหยียบนะครับ ก่อนก่อนที่จะปรับแล้วก็ เปลี่ยนเบาะตรงนี้ออกไปก่อนนะครับหมุนเบาะ นะครับเก็บเก็บเบาะเล็กก่อน อ่า เราต้องพับเบาะตรงนี้ก่อนนะครับจะได้สไลด์ได้อ่าวิธีการก็แค่หมุนเฉยๆนะครับจากนั้น ใช้เท้านะครับขออนุญาตนะครับใช้เท้ากดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึง อ่าก็จะกลายเป็นหนึ่งที่นั่งทันทีนะครับเป็นไงครับเท่ไหมพอปรับมาเป็นหนึ่งที่นั่งด้านหลังก็ มีที่ใส่สัมภาระนะครับ เป็น ตะกร้าอย่างดีนะครับอ่าใส่คงใส่ของไปวงไปวัดนะครับสำหรับคุณยายคุณตานะครับ จะใส่ของไปวัดนะครับข้างหลังก็จะมีไฟเบรกนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ อุปกรณ์หลักๆของ จักรยานไฟฟ้าสามล้อก็จะประมาณนี้นะครับข้างหน้าก็จะเป็นโช้คน้ำมันนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับอ่าก็เป็นโช้คโช้คอัพนะครับรับน้ำหนักได้ดีนะครับ รุ่นนี้รับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่า แรงแล้วก็ทนทานนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นไงครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากสอบถามนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของรถจักรยานไฟฟ้าสามล้อก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจของเราได้นะครับ ที่เพจ ยู บี Bike จักรยานไฟฟ้านะครับ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ห้า หก สี่ หก ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ กดติดตามคลิปของเรา ต่อๆไปได้นะครับ เราจะมีคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับ รถจักรยานไฟฟ้ามาให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ